มดข่าวพาเพลิน สวัสดีค่ะ รับฟังข่าวสดๆกับมดข่าวพาเพลินนะคะทุกคน ดราม่าหมู่บ้านมาทีหลัง โวยโรงเรียนเสียงดัง ร้องไห้เลิกใช้นกหวีดจราจร อ้างเสียสุขภาพจิต เรียกว่าเป็นอีกหนึ่งเรื่องราวที่ถูกวิพากษ์วิจารณ์อย่างมากในโลกออนไลน์ หลังจากมีผู้ใช้ Facebook รายหนึ่งได้มีการโพสต์ถึงกรณี ปัญหาการปรับตัวระหว่างโรงเรียนกับชุมชนใกล้เคียงระบุว่า โรงเรียนแห่งหนึ่งตั้งมาก่อนหมู่บ้านเกือบ สามสิบ ปี แต่พอมีหมู่บ้านแล้วผู้คนเริ่มเข้ามาพักอาศัย กลับถูกผู้พักอาศัยบางกลุ่มร้องเรียน เรื่องการจราจร เสียงนกหวีดที่บอกว่าทำให้ส่งผลเสียต่อสุขภาพจิต ให้เปลี่ยนไปใช้สัญญาณไฟแทน อย่าลืมว่ามันคือเขตโรงเรียนความปลอดภัยหน้าโรงเรียนต้องมีอันดับแรก ยังไงก็ตามขอให้ปรับสภาพและหาพื้นที่ตรงกลางกันได้นะคะ จะได้อยู่ร่วมกันอย่างมีความสุขค่ะ ในขณะที่ชาวโซเชียลเข้ามาแสดงความคิดเห็นโรงเรียนนี้มีมาก่อนหมู่บ้าน คุณเลือกที่จะมาซื้อที่ตรงนี้เอง ร้องเรียนเขาซะงั้น อีหยังวะ ตอนเลือกที่จะซื้อบ้านคนส่วนใหญ่ก็จะเลือกใกล้วัดใกล้โรงเรียน ใกล้โรงพยาบาล ใกล้ห้าง เพราะว่ามีความสะดวกและการเพิ่มขึ้นของมูลค่าที่ดินและก็สิ่งปลูกสร้าง แต่พอซื้อแล้วก็ไปร้องเรียนเขา ยอมใจจริงๆ แสดงให้เห็นถึงคุณภาพบ้าน แต่ว่าเสียงนกหวีดก็ทะลุเข้าสู่ตัวบ้านได้แล้ว เลิกสักทีเถอะ บ้านก็แพง แต่ใช้ผนังด้อยคุณภาพ ขอขอบคุณข้อมูลจากมุมข่าวค่ะ ถ้าเพื่อนๆชอบคลิปนี้ฝากกดไลค์และกดกระดิ่งติดตามเพื่อเป็นกำลังใจให้ช่องมดข่าวพาเพลินด้วยนะคะ ขอบคุณค่ะ